ท่านนะครับฟังเทศน์กันนะครับ อุกาสาอุกาสาอุกาสาพรหมาสโลกาธิปติสหปติกนังสลีรติวลังพยาจันทาสันติภาปตาพละจะปชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัจเจนานิกวาทินันติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ตามในแห่งพระบาลีที่ยกไว้ณเบื้องต้น ซึ่งแปลว่าพึงชนะความไม่จริงด้วยความจริง คำภาษิตข้อนี้ท่านมุ่งสอนให้ทุกคนสร้างความจริงขึ้นในตัว โดยพยายามเอาชนะความไม่จริง ให้ได้ ซึ่งจะได้แยกอธิบายเป็นประเด็นต่อไปเพื่อเกิดความเข้าใจง่ายขึ้น เริ่มต้นด้วยความจริง ประเภทของความจริง ข้าศึกของความจริง ชัยชนะของความจริง และประโยชน์ของความจริง ประเด็นแรก อันว่าความจริงนั้นได้แก่สิ่งที่แน่นอนและเป็นของที่แท้จริง ไม่แปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นอย่างอื่น ความจริงมีหลายอย่าง แต่ในเทศนากัณฑ์นี้ขอยกมาแสดงเพียงสามอย่างคือ พูดจริง ทำจริง และใจจริง ประการแรก พูดจริง ข้อนี้สำคัญมาก ปากคนเรานี้นอกจากใช้สำหรับรับประทานอาหารแล้ว ยังใช้สำหรับพูด แต่การพูดนั้นที่ถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือการพูดจริง เพราะทำเจ้าของปากให้มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตา ถึงกับมีสุภาษิตเตือนใจว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ เสียสมบัติอย่าเสียวาจา คนเราจะมั่งมีหรือยากจนไม่สำคัญ เท่ากับมีวาจาจริง คนดีเขานิยมยกย่องบูชาคนพูดจริง โบราณถึงกับตั้งสุภาษิตไว้ว่า ฆ่าช้างต้องเอา ต้องการงา เจรจาต้องการถ้อยคำ ความหมายก็คือต้องการคนที่พูดจริงนั่นเอง คนใจโลเลชอบพูดเหลวไหลไร้สาระ ปราศจากหลักฐานย่อมเกิดโทษแก่ตนเอง และแก่สังคมทั่วไป เสื่อมความเคารพนับถือ มีแต่คนตำหนิติเตียน ขาดความไว้วางใจ ปากไม่ศักดิ์สิทธิ์ พูดไปไม่มีใครเชื่อ แม้บางครั้งจะพูดความจริงก็หาความก็หาคนเชื่อยาก เพราะเคยเสียรอยมาแล้ว อย่างเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่นึกสนุกขึ้นมา อยากจะหลอกผู้ใหญ่เล่น จึงแกล้งร้องตะโกนช่วยด้วย หมาป่ากินลูกแกะหมดแล้ว ชาวนาที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ได้ยินดังนั้น ต่างตกใจรีบตาลีตาลานไปช่วย แต่แทนที่จะเห็นหมาป่ากลับเห็นแต่เด็กยืนหัวเราะ ด้วยความขบขัน ก็นึกรู้ทันทีว่าเด็กหลอกเสียแล้ว จึงพากันกลับเพื่อความโกรธแค้น ครั้นต่อมาไม่นานนักเกิดมีหมาป่าจริง พากันรุมกัดกินลูกแกะอย่างเอร็ดอร่อย เด็กน้อยนั้นตกใจร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ จนเสียงหลง ไม่มีไม่มีใครไปช่วย แถมยังถูกสาปแช่งด้วยความแค้นใจว่าเจ้าเด็กถ่อยนี่มาหลอกอีกแล้ว สุดท้ายเด็กนั้นก็ต้องสูญเสียแกะทั้งฝูงไปอย่างน่าเสียดาย นี่แหละคือโทษที่ไปสร้างรอยเสียไว้แต่แรก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอยากให้ปากศักดิ์สิทธิ์ต้องพูดไม่ผิดความจริง อนึ่งแม้บางเรื่องจะจริงแต่พูดไปแล้วไม่ก่อประโยชน์ หรือบางเรื่องมีประโยชน์แต่ผิดหลักศีลธรรม พูดจริงอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ ปราชญ์ท่านไม่สรรเสริญ เช่นนำเอาเรื่องของเขาไปเที่ยวโฆษณาอย่างนี้ แม้จะเป็นเรื่องจริงแต่ให้โทษแก่ผู้พูดและเสื่อมเสียแก่ผู้ถูกโฆษณา หรือบางเรื่องถึงแม้จะมีประโยชน์ก็ตาม แต่กลับเป็นว่าผิดหลักธรรมคำสอน ก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้ อย่างสนทนาธรรมกันในขณะฟังเทศน์ ธรรมที่สนทนานั้นดี และมีประโยชน์มาก แต่ก็ผิดหลักธรรม เพราะพูดผิดกาลเทศะ ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงจำกัดลงไปว่า สัจเจอัตเถจะธัมเมจะอหุสันโตปฏิทิตา คนดีจึงต้องตั้งอยู่ในสัจจะ สัตย์วาจาที่เป็นประโยชน์และชอบธรรม ความจริงในหลักลักษณะนี้จะเห็นได้จากตัวอย่างของพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตร สมัยเมื่อท่านเป็นฆราวาส ในนามโกริตะและอุปติสสะ หลังจากที่ท่านทั้งสองสละสมบัติ อันมหาศาล และสมัครเป็นศิษย์กับท่านอาจารย์สัญชัยปริพาชก ทำการศึกษาจนจบหลักสูตร เห็นว่านี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เป็นแน่ จึงแยกย้ายกันแสวงหาต่อไป โดยก่อนจะแยกทางกันยังได้ทำสัญญาต่อกันว่า ถ้าใครพบอาจารย์ที่ดี ซึ่งตรงกับความประสงค์ของทั้งสองนี้ จะต้องแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบทันที ต่อมาอุปติสสะได้ฟังธรรมของพระอัสสชิเถระ ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงนำข่าวนี้ไปบอกแก่สหายโกริตะตามสัญญา ท่านโกริตะก็ได้สำเร็จเช่นกัน ภายหลังท่านทั้งสองจึงอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ท่านโกริตะได้นามใหม่ว่าพระโมคคัลลานะ และท่านอุปติสสะได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตร ทั้งสองต่างตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรมจนได้บรรลุพระอรหันต์ในที่สุด ต่อมาพระโมคคัลลานะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้ดำรงตำแหน่งผู้เลิศใน ทางฤทธิ์มาก ส่วนพระสารีบุตรได้รับตำแหน่งผู้เป็นเลิศในทางทรงปัญญา ดำรงอยู่ในฐานะผู้อัครสาวก ผู้ทรงเกียรติของพระพุทธเจ้า ปรากฏสืบมาจนบัดนี้ นี่แหละคือตัวอย่างของการพูดจริงทำจริง การพูดการทำที่จะจริงได้ต้องอาศัยใจจริงเป็นหลักสำคัญ ถ้าใจไม่จริงเสียอย่างเดียว อย่างอื่นก็เสียหมด เพราะใจเป็นใหญ่ ใจเป็นผู้นำ ถ้าเปรียบใจเป็นเหมือนต้นไม้ กายวาจาก็เหมือนเถาวัลย์ จะคดจะตรงอย่างไรย่อมขึ้นอยู่ที่ต้นไม้ คนที่จะทำอะไรสำเร็จทั้งที่ทำมาแล้วและที่จะทำต่อไป ล้วนเป็นคนจริงทั้งนั้น แม้ว่าสิ่งที่ทำจะยากแสนยากก็ไม่สามารถจะมาเป็นอุปสรรคของคนจริงได้ เรื่องนี้จะเห็นได้จากพระจริยาของพระมหาบุรุษสิทธัตถะ ที่ยอมสละความสุขในราชสมบัติ เพื่อช่วยชาวโลกให้พ้นทุกข์ นี่ก็อาศัยใจจริง ตอนบำเพ็ญเพียรที่โคนต้นโพ ทรงอธิษฐานพระทัยว่า ถ้าไม่ได้ตรัสรู้จะยอมลุกขึ้นเป็นอันจะไม่ยอมลุกขึ้นเป็นอันขาด แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้ง หายไปเหลือแต่เพียงเอ็น และกระดูกก็ตาม พูดง่ายๆว่ายอมตาย ทีเดียวสุดท้ายพระองค์ก็ได้สำเร็จสมประสงค์ อันเป็นเหตุให้ได้รับพระนามพิเศษว่าพระพิชิตมาร และมีอนุสาวรีย์ปรากฏประดิษฐานเป็นสีสง่าในพระนามว่าพระพุทธรูปปางมารวิชัย สืบมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ นอกจากนี้สัตยธิฐานอันเกิดจากใจจริง ยังสามารถกำจัดอันตรายได้อย่างน่าพิศวง จะเห็นได้จากเรื่องในวันตะกัปปริตะ ที่เล่าถึงพระโพธิสัตว์ครั้งเสวยพระชาติเป็นลูกนก อาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่งเกิดไฟไหม้ป่าลุกลามมาจนถึงรัง นกทั้งหลายต่างพากันหนีเอาตัวรอด แต่ลูกนกนั้นยังเล็กอยู่หนีไปไม่ได้ จึงยึดเอาคุณศีล คุณสัตย์ที่เป็นที่เป็นที่พึ่ง พร้อมทั้งตั้งสัตยะอธิษฐานว่า สัตสันติปักขา อุปัสสนา ปีกของข้าพเจ้ามีอยู่จริง แต่บินไม่ได้จริง สัตติปทาอวัจนา เท้าของข้าพเจ้ามีอยู่จริง แต่เดินไม่ได้ มาตาปิตาจะนิขันตา พ่อแม่ของข้าพเจ้ามีอยู่จริง แต่ท่านไม่อยู่ ชาตะเวปฏิกะมะ สหสัจเจ กะเต ไมหัง มหาปัจฉริโต สิขี ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นความจริง ด้วยความสัตย์นี้ขอเปลวไฟจงกลับไปเสีย จากที่นี้ ทันใดนั้นเปลวไฟก็ดับลงทันที มนต์บทนี้จึงนิยมถือกันว่าเป็นคาถาป้องกันไฟไหม้ เรียกว่าคาถานกคุ้ม เมื่อพูดถึงเรื่องไฟไหม้ก็อยากจะกล่าวเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งว่า เรื่องที่แสดงมานี้เป็นวิธีแก้เมื่อไฟไหม้แล้ว อันเป็นปลายเหตุทางที่ดี ควรหาวิธีกันเอาไว้เสียก่อน ท่านว่ากันว่า ดีกว่าแก้ ท่านว่ากันไว้ดีกว่าแก้ เพราะพิษไฟร้ายนัก โจรปล้นสิบครั้งยังไม่เท่าไฟไหม้ครั้งหนึ่ง ทุกคนควรช่วยกันระวังเรื่องฟืนไฟ จะทำอะไรต้องรอบคอบเรียบร้อย หุงข้าวต้มแกงเสร็จแล้วดับไฟเสีย จุดธูปเทียนบูชาเสร็จแล้วดูแลให้ปลอดภัยก่อน หรือสูบบุหรี่แล้วดับเสีย อย่าเที่ยวทิ้งเปะปะ หากทุกคนช่วยกันระมัดระวัง ด้วยดีอย่างนี้แล้ว อัคคีภัยก็จะลดลงทรัพย์สินของท่านก็จะไม่สูญเสียไปอย่างนั้น สัจจะความจริงมีคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ท่านผู้รู้กล่าวยกย่องธรรมข้อนี้เอาไว้ว่า สัจจังหะเวสาธุสัต ละสานัง ความสัตย์แลดีกว่ารสทั้งปวง สัจจังเว อะมะตาวาจา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย สัจเจนะกิตตังสิปัปโปติ คนได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ เจ้าชายสิทธัตถะมหาบุรุษได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะอาศัยสัจจะบารมีมาโดยลำดับ จนกระทั่งตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ อันถือเป็นยอดสัจจะในทางพุทธศาสนา เนื่องจากสัจจะเป็นคุณธรรมอันวิเศษ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า สัจจังมะนุรักเขยยะ พึงตามรักษาความสัตย์ไว้แต่โดยข้อเท็จจริงแล้ว ส่วนมากรักษากันไว้ไม่ใคร่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะถูกข้าศึกมารังควาน ข้าศึกนั้นคือความหมกมุ่นทุ่นคำนึงในเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างหนึ่ง ใจหงุดหงิดคิดจะทำร้ายเขาอย่างหนึ่ง ความง่วงเหงาหาวนอนอย่างหนึ่ง ความฟุ้งซ่านรำคาญใจอย่างหนึ่ง ความลังเลตัดสินใจไม่แน่นอนอย่างหนึ่ง ที่รวมชื่อว่านิวรณ์ คือสิ่งที่ปิดกั้นไม่ให้คนได้ดี เหตุนี้ทุกคนควรกำจัดเสียด้วยการสร้างคุณธรรมทั้งสามประการ ให้เกิดในใจคือ สติ ปัญญา และขันติ สติมีหน้าที่สำหรับรู้ตัว ปัญญามีหน้าที่สำหรับรู้คิด ขันติมีหน้าที่สำหรับรู้สู้ สู้จนกระทั่งได้ชัยชนะ อย่างพราหมณ์จู จูเสหาทก ผู้ยากจนได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดความเลื่อมใสมาก ตั้งใจจะสละผ้าห่มสิบกันเทศ แต่เกรงว่าภรรยาจะไม่มีผ้าห่มใช้ เพราะสองสามีภรรยามีผ้าห่มเพียงผืนเดียว ตกลงถวายไม่ได้ แม้ว่าเวลาจะล่วงจนถึงมัชฌิมยามเที่ยงคืน ก็ยังถวายไม่ได้อีก แต่พอล่วงไปถึงปัจฉิมยาม ใกล้รุ่งตอนนี้สติปัญญาและขันติมีกำลังมาก สามารถเอาชนะที่ตระหนี่ได้ หมดความลังเลน้อมผ้าห่มเข้าไปถวายแทบเบื้องพยุคลบาท ของพระศาสดา พร้อมกับเปล่งวาจาว่า ชิตังเม ชิตังเม เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว กว่าจะได้รับชัยชนะก็จวนจะสว่าง ที่แพ้มาโดยลำดับตอนแรกนั้น เพราะความลังเลใจนี้เอง คิดอย่างนั้น ห่วงอย่างนี้ วุ่นวายไปหมด แต่พอยึดหลักความรู้ตัวรู้คิด ความรู้สู้เข้ามาช่วย และขับไล่นิวรณ์ออกไปได้ ความจริงก็เกิดขึ้น เมื่อความจริงเกิดขึ้นแล้ว ความไม่จริงก็หมดไปโดยปริยาย เหมือนความสว่างเกิดปรากฏ ความมืดก็หมดหายไป คนที่เอาชนะความไม่จริงได้ ด้วยการอาศัยปฏิบัติตามวิธีนี้ อันเป็นการชนะตัวเอง ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ เพราะปราศจากเวรสิ้นภัยให้ปรากฏ ทั้งแก่ตนและคนอื่น เป็นชัยชนะชั้นเยี่ยม ดีกว่าชัยชนะอย่างอื่น เช่น ชัยชนะในการต่อสู้เชิงกีฬาหรือเชิงพนันเป็นต้น เพราะชนะเช่นนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมเสียใจ เหตุนี้พระองค์จึงตรัสสอนว่า ให้ชนะตัวเอง อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ชนะตนเองนั้นแล ประเสริฐนัก การชนะไม่จริงด้วยความจริง ก็นับว่าเป็นการชนะตัวเองอย่างหนึ่ง สรุปความว่าความดีทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกนี้ ล้วนอาศัยความจริงเป็นหลัก ยึดทั้งนั้น จะศึกษาเล่าเรียนสำเร็จ ก็เพราะมีสัจจะความจริง จะตั้งตัวได้เป็นหลักฐานก็เพราะมีสัจจะ จะบำเพ็ญจะจะบำเพ็ญพระธรรม จำศีลได้ผลดีก็เพราะมีสัจจะ แม้จะบรรลุมรรคผลนิพพานก็เพราะสัจจะตลอดถึงว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็อาศัยสัจจะบารมีนี้เอง เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เห็นแล้วว่า พระธรรมะข้อนี้สำคัญขนาดไหน เหตุนี้จึงสมควรที่ท่านทั้งหลายผู้มุ่งความเจริญแห่งชีวิต จะได้เพิ่มพูนสัจธรรมให้เกิดขึ้นในตัว ทั้งพูดจริง ทำจริง และใจจริง โดยพยายามเอาชนะความไม่จริงให้ได้ ด้วยวิธีเพิ่มความรู้ตัว รู้คิด รู้สู้ ที่เรียกตามบาลีว่าสติปัญญาและขันติ ให้มีขึ้นในตัว จากนั้นความจริงจะเกิดขึ้น เมื่อความจริงเกิดขึ้นแล้ว ทุกอย่างที่ท่านประสงค์ก็จะสำเร็จลงด้วยลงได้ตามความปรารถนาทุกประการ ดังเทศนาบรรหารที่ได้วิสัชนามา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้